ค่ะตั้งแต่กลับมาเนาะค่ะตั้งแต่กลับมาตั้งแต่อันตอนเจ้าไปปล่อยเนาะค่ะ กลับมาก็ฝันฝันดีดี ฝันดีฝันดีอยู่ค่ะ
อืม ครับ
ก็ฝันว่าอ่ามีคนมามักแน่ก็ฝันว่าได้กินนั่นกินนี่แน่จังซี่แหมค่ะก็เมื่อคืนนี่ก่อนแต้วเอ่อสิสิมาปล่อยตัวเลขเนาะค่ะแต่ก็ก็ฝัน
อืม
ก็ฝันว่ามีผู้บ่าวมามักอยู่เบิดคืนว่าซั่น ก็ก็จักสิเป็นตัวใด <laughs> เพราะว่าหลังจากที่ อ่าเลขตัวเลขของแต้วปล่อยไปเนาะค่ะ
ครับ
ต่ออะไรกับอะไรเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
พอได้หรอกซึ่งแบบเรื่อยๆไปเรื่อย
จ้ะ คุยไปเรื่อยๆอยู่อยู่เป็นหมู่กันไปเรื่อยๆเนาะค่ะ
ๆที่เรารอคอย ที่เรารอคอยพวกผมมันแก้วอยู่ตรงนี้ก็ไล่เนาะ
ค่ะ กับทุกอย่างเนาะค่ะแต่ก็ขอให้เป็นเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี เนาะค่ะ อ่า ก่อนแต้วสิปล่อยตัวเลขไปเนาะค่ะแต้วก็ อ่ากราบขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ว่าเพิ่นให้กำลังใจแล้วก็ให้การติดตามแต้วเป็นอย่างดีเนาะค่ะ อ่า ก็มีบางส่วนแน่ที่เพิ่นมักเฮาแน่มีบางส่วนอาจเพิ่นจะ ก็วิจารณ์เฮาแน่เนาะค่ะแล้วจังตัวเลขเนาะค่ะบางคนก็บอกว่าอ่าหวยบ่เข้าจักเที่ย ก็ยังไปตามยังไปอันนั้นอันนี้อยู่เนาะค่ะแต่ก็ให้เห็นใจเนาะค่ะให้เห็นใจผู้เพิ่นผู้เพิ่นติดตามแต้วเนาะค่ะเป็นเจ้าของบ่มักก็บ่เป็นหยังเพราะว่า
ไม่มีเสียง
ทุกอย่าง
เอ้า มีเสียงโอ้ไม่
เสียงอะไรยัง
เสียงมาข้างนอก
มีเสียงเต็มเลยปิดเสียง้แล้ว
โอ
เพราะว่าทุกอย่างเนาะค่ะก็ขอให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะถือผิดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะ เงินทุกบาททุกสตางค์ก็อยู่นำนำท่านเนาะค่ะ แต่ก็บ่ได้ว่าไปบังคับว่าเออต้องต้องมาซื้อต้องมาซื้อตัวเลขแต่เด้อบางคนก็บอกว่า อ่าให้ไปขายนาขายนั่นขายนี่ เนาะค่ะให้ให้ไปขายนามาซื้อโลดอันอันเนี้ยจริงเนาะค่ะลูกก็เลยว่าบ่อยากให้ว่าเนาะค่ะคำนี้เนาะเพราะว่าทุกอย่างก็ขอให้เป็นแค่แนวทาง ถือผิดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะเฮาก็บ่ฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดแต่ก็บอกหลายเที่ยแล้วเนาะค่ะว่า ให้เป็นแค่แนวทาง ท่านบ่มักท่านก็เลี่ยงผ่านเนาะค่ะบ่ต้องวิจารณ์บ่ต้องบอกว่าเนาะค่ะ อ่าแต่ก็เห็นหลายๆตามคอมเมนต์ว่าหยุดเถอะจังซั่นจังซี่แบบเอ่อก็ถือว่าท่านบ่มักเนี่ยค่ะท่านบ่มักก็คือต้องเห็นใจผู้ที่เพิ่นมักผู้เพิ่นติดตาม ก็คือว่าท่านบ่มีดวงเนาะค่ะเพราะว่าผู้เพิ่นมีดวงนำแต้วผู้เพิ่นก็ มีโชคมีลาภนำแต้วก็หลายคน
ครับ
เพราะว่าผู้เพิ่นก็อยากให้ติดตามแม่นบ่ล่ะค่ะบางท่านก็อาจจะเพิ่งจะมาติดตามแต้วตอนเลขที่ว่า
เดี๋ยวเนาะ
อ่าเลขออกห้าสามศูนย์เนาะ
ครับผม
ก็เพิ่งจะมาติดตามก็
โอ้เสียงมาหรือยังเนาะ
ก็เลยสิคิดว่าเลขแต้วนั้นหลุดเลขบ่เข้าก็ยังสิติดตามจังซั่นจังซี่เนาะค่ะอย่าว่าเนาะค่ะเพราะว่าสำหรับผู้เพิ่นเอาเป็นเพิ่นก็ถือนำอยู่เนาะค่ะ สำหรับพูดเพิ่นที่บ่มักอะ ก็เรียนผ่านจังว่ามื้อนั้นเนาะค่ะว่าให้ลูกสาวแต้วเนาะค่ะก็บ่ต้องไปว่าเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นเด็กน้อยเพิ่นบ่ฮู้เรื่องดอกค่ะเพิ่นก็ให้เป็นแค่แนวทางคือกันเนาะค่ะมานี่เนาะค่ะ เอฟ ซี ตั้งให้ได้น้องใบบุญ
อ๋อตั้งให้แล้ว
อ๋อน้องใบบุญ
แม่นค่ะ
ซื้อออกไปไปบุญ
เพราะว่าตั้งชื่อว่าน้องใบบุญก็สิตั้งชื่อน้องใบบุญนั่น เพิ่นถือเลขนำหลายคนถือเลขถือต่อๆกันมาตั้งแต่ศูนย์สี่เนาะไอ้ที่ติเตรียมเนาะตั้งแต่นี่ศูนย์สี่แล้วก็มาหาศูนย์สามค่ะแล้วก็เพิ่นก็ให้ถือเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะค่ะเพิ่นคือว่าล่ะค่ะคันผู้เป็นเพิ่นเป็นเซียนเล่นเนาะเพิ่นจับตัวเลขแต้วได้
อืม อืม
ก็คือแต้วไปปล่อยพุ่นล่ะถ้าเป็นย้อนไปอีกก็สิว่าเฮาเอาดูอีกเนาะ เพราะว่าตอนแต้วไปวงกลมให้แต้วไปให้ยก็เก้าสาม เก้าสามแม่นบ่ค่ะแล้วก็เก้าสามก็ออกหกสาม แล้วพองวดหลังมาอีกแต่ก็ไปวงกลมให้อีกเก้าสี่ก็ออกหกสี่ แล้วก็มาเน้นๆอีกแต่ก็มาวงกลมอีกหกเจ็ดบางคนก็ว่าบอกว่า
พนัชชา
อ่าพอหวยออกแล้วถึงค่อยมาวงกลมมาสั่น
พนัท พนัดดา
โอ้ยเจ้าจะเนี่ยล่ะคือเจ้าบ่ได้ติดตาม
พนัดดาก็ประตัด
อันนี้ว่าเป็นศูนย์ให้ให้ เอฟ ซี ที่ฮักแล้วนะศูนย์สำหรับคนที่มักด่ามักว่า
เนี่ย
ต่อไปนะคะบอกตรงบ่ต้องคอมเมนต์บ่ต้องหยังมากแล้วค่ะ
อืม
แม่ว่าเรื่องสุด
เริ่มศูนย์เริ่มศูนย์อีกแล้ว
เอา
โทรมาเลยค่ะ
นะครับ โทรมาเลย
ของใจยังโทรมาเลยค่ะ
อ่าเอา
บ่ต้องไปว่าตัวพี่ตัวน้องเนาะค่ะอัน
อืม
เพิ่นว่าแต้วเด้ปล่อยเลขไปเด้มาหาตัวแต่พี่ตัวน้องว่าซั่นเศร้าบอกเลขซะมึงตัวคนหลายแล้วพะนะว่า
อืม
โอ้ยเงินก็อยู่นำเจ้าเนาะ
แต่เจ้าฟันเนี่ยคือแปลว่าถือ
แล้วเจ้าฝันเองเจ้าก็ยังบ่ถือจักเที่ยอยู่
เอา
สิมาจัน
ไอ้นี่ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะที่ที่สีโซ่จังหน่อยนี่
ว่าหยัง แม่นค่ะ
อ่า
บัดที่ดีผู้ใดสิว่าหลายโตก็ซ้ำเด้อบัดที่
อ่า
ผู้เจ้าพาตั้งใจฟังให้ดีถือผิดก็อย่าว่ากัน
อืม
ผู้งบหน่อยก็วงกลมให้แล้วก็ซื้อตามหน่อยเลขทุกตัวมีที่มาที่ไปเดี๋ยวก็สิบอกว่าเนาะค่ะบางคนบอกว่ายังก็ไอ้ที่ว่าเป็นพอที่แม่นแล้วส่งให้ผมในไลน์ที่บอกออกศูนย์หกกันบ่
อ่า
แล้วทำไมไม่ปล่อยด้วยกันวะสัตว์เอาเดี๋ยวนี้ก็สิปล่อยให้นำกันเนาะค่ะ
อืม อ่า
มักก็จังซื้อบ่มักก็บ่ต้องซื้อเนาะค่ะทุกตัวให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ เอาเลขเนาะค่ะเดี๋ยวสิมีที่มาที่ไปเนาะค่ะ
อืม
มาเลยก็เลยเนาะ
นี่อ่ะนี่นะครับโค้งสุดท้ายของน้องแต้วนะครับในงวด
น้องโต
วันที่สิบหกกันยายนเนาะนะครับ
เนาะค่ะ
ตัวเลขของเพิ่นสามตัวก็จะมีศูนย์ห้าสามห้าเก้าศูนย์นะครับสองตัวนี่เจ็ดสามเก้าสามเก้าหก
จ้ะ
เจ็ดแปดเก้าห้าห้าสี่แต่มีเลขระวังนั่นศูนย์เก้าศูนย์ห้าสี่ศูนย์ผมบอกแล้วว่าน้องแต้วเพิ่นเริ่มศูนย์เลยศูนย์มาก นะครับเอาบอกที่ไปที่มาของตัวเลข
ค่ะ อ่าดูสิบอกที่ไปที่บ้านเนาะค่ะขนาดมื้อนั้นหนูปล่อยไปแค่สามคู่บ่แม่นบ่สามหรือสี่คู่ก็ว่าเตะเลขแต้วหลายแต่สำนีสิบ่ เจออีกบ่ เอาแล้วค่ะเลขทุกตัวนะคะที่แต้วปล่อยก็คือบ่ต่างกับในไลน์แต้วที่แต้วส่งให้ในไลน์สุงวด
อืม
แต้วก็สิดึงออกจากในไลน์นี่ล่ะ
อ่า
มาเว้าเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าทุกคนก็สิบอกว่าแม่นแล้วในไลน์ถือแม่นบ่ล่ะจังบ่ต้องวิจารณ์แต้วอีกแม่นบ่ล่ะ
อืม อืม
สำหรับผู้เพิ่นงบหน่อยเพิ่นก็ซื้อตามที่แต้ววงกลมให้สำหรับผู้เพิ่นมีทุนแน่เพิ่นก็ซื้อกันไว้แม่นบ่ล่ะค่ะ
อืม ครับ
ตัวที่ว่าศูนย์ห้าสามนี่ก็คือแต้วไปปล่อยปล่อยอยู่หลักกิโลเฮาเนาะค่ะปล่อยอยู่หลักกิโลเฮาเด้
เป็นตัวหมวด
แม่นค่ะตั้งแต่ต้นงวดอันนี้คือเป็นเลข เลขที่ว่าไอ้ตาเซตาจันเพิ่นไปให้แต้วเนาะค่ะ
ครับ
บางคนก็บอกว่าผีที่ไหนไปบอกตัวเลขคนพะนะ
อืม
วางสี่ก็มีเด้ หนูก็เลยแม้แต่คนนอนแม้แต่คนเป็นยังไม่เคยบอกตัวเลขว่าซั่นบ่มักก็บ่ต้องซื้อเนาะค่ะ
ครับ
เลขตาจันตาเซไปให้แต้วนี่ก็คือ ศูนย์ห้าสามตัวเดียว
ครับ
ค่ะแต้วจุดธูปได้เมื่อนั้นก็คือสามห้าศูนย์แต่แต่แต่ว่าจุดให้เนาะค่ะเพราะว่าเป็นเลขตัวเดียวกัน
อืม อืม
เพราะว่าเดี๋ยว เอฟ ซี สิว่าคือหลายตัวแท้
เขาว่ามาแล้ว
แม่นค่ะ ไข่เบิ้งไหมค่ะวงกลมเดี๋ยวแต่สิบอกว่าเลขที่มาที่ไปเนาะค่ะอย่าเพิ่มว่าเนาะค่ะ
ครับ
ห้าเก้าศูนย์บางคนถามหาเลขย่ายความฝัน ห้าเก้าศูนย์นี่ก็คือเลขย่ายเด้อค่ะเพิ่นมาบอกห้าเก้าศูนย์กับเก้าหกเพราะว่าบางท่านถามว่าเลขย่าย เลขย่ายคือบ่มีเป็นบ่ล่ะค่ะเพราะว่าบางท่านแต่บ่ได้ปล่อยเลขย่ายแต่ปล่อยแต่เลขตาเซตาจันของเฮานี่ค่ะก็มีซ้ำนี่
อืม
แล้วก็เลขเจ็ดสามเก้าสามมาแต่ไสเป็นเลขที่แต้วมักให้กลับขึ้นย้อนย้อนไปเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้คือเป็นเลขที่แต้วมัก เนี่ยค่ะ มาที่นี่เลขพวกนี้มาแต่ไส อันนี้แต้วคือว่าแต้วกันกันของยายไว้ ที่ว่าว่าหันเพิ่นไปบอกหาเก้า มันออกเก้าสี่แม่นบ่ค่ะเออนี่แต้วคือแต้วกันไว้ให้แต้วกับมันใจเลขยาย
ครับ
ครับ
นี่เนาะค่ะนี่ ก็มีซ้ำนี่แหละค่ะเลขที่แต้วมักนี่ บางคนว่าพวกนี้คือมาแต่ไสนี่คือเลขตัวกัน คันสำหรับผู้งบหน่อยก็ซื้อข่าวนี่วงกลมให้อยู่นี่ซื้อเลยแค่สามคูณสี่คูณซื้อเอาค่ะ
ครับ
มีแค่ซ้ำนี่ค่ะ
ศูนย์ห้าสาม
ค่ะ
เก้าหกเก้าห้า
อ่าเดี๋ยว เอฟ ซี อย่าเพิ่งไปเด้อ
แล้วก็ศูนย์ห้าตัวที่วงกลม
อย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวรอเลขข้างล่างด้วย
โค้งสุดท้ายของน้องแต้วเนาะนะครับก็วงกลมให้เรียบร้อยนะครับมักต่างๆเลยนะครับท่านผู้ชมบ่มักก็ผ่าน
ค่ะ ค่ะ
อ่าบ่มักก็บ่ต้องคอมเมนต์มา
แม่นค่ะอันสำหรับว่าระวังนี่สิสิคือหนูระวังศูนย์ไว้ซื่อๆห้าศูนย์มาศูนย์มากคือศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์สี่
ศูนย์สามมีให้แล้วนะครับคุณอริยวัฒน์เนาะนะครับอยู่ด้านหน้า
นี่ค่ะ
ครับผม
นี่คือคือคือกันเนาะค่ะกันระวังศูนย์ซื่อๆเนาะค่ะแต่สำหรับเลขตัวทีนกแต้วมักอีหลีคือวงกลมให้แล้วค่ะมีสำนีเนาะค่ะเนาะนี่แหละ
ครับ
ระวังศูนย์แต้วมักศูนย์หยังคือระวังแค่ว่าศูนย์หาแต้วก็วงกลมให้แล้ว
ครับ
เนาะค่ะเลขของตาเซตาจันเฮาก็คือศูนย์ห้าสามเลขของยายเฮาว่าหันเพิ่นให้เก้าห้าออกเก้าสี่
อ๋อ
เนาะค่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นมาบอกห้าเก้าศูนย์คือมันบ่ต่างกันดอกค่ะเพราะว่าแต้วตัดออกมา
อ๋อ บ่บ่มีที่ศูนย์สามเนาะ
มัน แม่นค่ะบ่มีแต่ศูนย์สาม
บ่บ่ได้เขียนให้ท่านผู้ชมเอาไปตัดเอาเอง
บ่ได้เขียนให้ แม่นค่ะ
อืม
ก็คือซ้ำบอกตรงนะคะกับมันมันบ่ได้หลายตัวเลยค่ะคันทุกคนเอาเป็นมันก็คือตัดออกจากกันแม่นบ่ค่ะ
อืม
ห้าเก้าศูนย์แม่นบ่นี่ก็มาเก้าศูนย์ให้ห้าศูนย์ให้คือคือซ้ำแต้วตัดให้แม่นบ่ค่ะ
ครับ
นี่ก็แค่แต้วบ่ได้ตัดแค่ห้าสามตัวเดียวให้ นี่แหละค่ะตัวเลขมีซ้ำนี้เนาะค่ะ
น้องแต้วนี่ก็คือเลขบางครั้งก็จะอาจว่าคนอื่นมาอาจสิว่าเขาอ่าเขาเรียกคนอื่นมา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 บอกเนาะน้องแต้วแต่ว่าน้องแต้วนี่ก็คือเลขตัวนี้คือสิบอกแต่ตอนหมดมาแล้ว
สำหรับ ค่ะ แม่นค่ะบอกแต่ต้องหวดมาแล้วเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้เขามาอย่าง
เขามาอย่างโค้งสุดท้ายซื่อๆนะครับแล้วก็ให้ให้แล้วก็ให้น้องแต้ววงกลมให้ให้ตัววงกลมตัวที่เด็ดให้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ครับ
นั่นแหละค่ะสำหรับผู้งบหน่อยเนาะค่ะผู้งบหน่อยเฮาก็ซื้อตามที่แต่วงกลมให้
ครับ
สำหรับผู้เพิ่นมักหรือว่าอาจตัวเลขของแต้วอาจจะไปตรงกับแบบว่าผู้เพิ่นมีเลขในใจอยู่แล้วเนาะค่ะเออเลขของแต้วคืออันมักตัวนี้ตัวนี้เนาะค่ะเฮาก็ซื้อตามของเจ้าของนำแน่แล้วก็เลขที่แต้ววงกลมให้นำแน่เนาะค่ะบางคนอาจจะถูกหรือผิดแต้วก็บ่ฮู้เนาะค่ะตัวเลขจะสิออกตัวใด
อืม
บางคนน่ะแต้วฮู้ดีว่า ให้หลายตัวแท้เออเนาะค่ะก็หลายตัวนั้นก็ วงกลมให้อยู่ไหมคะ
ย้อนหลายโตนั่นแหละก็เริ่มวงกลมให้ซะ
แม่นค่ะ
อืมมันน่าจะมางวดวันที่สิบหกมันน่าจะมาเลขนี้เด้อที่วงกลมให้
บางบางสำนักเนาะค่ะบางอาจารย์แทงสิบกว่าตัวแทงบ่เข้าเลยก็มี
อืม
สิบสี่สิบห้าตัวก็มี เนาะค่ะ
แต่มันมันมันน่าสนใจนะไอ้ศูนย์ห้าสาม งวดนั้นไปปล่อยอยู่เรือโบราณ
แม่นค่ะ
เลขอีกจำได้ ชุดเดียวกัน
<laughs> งวดนี้งวดนี้ว่าเนี่ยได้ห้าพันเฮ็ดแก่กับขึ้นมาให้อีกเทื่อนึง
อ่า อ่าอ่า
ค่ะ
ครับก็เป็นเป็นเพียงท่านผู้ชมอย่าเพิ่งออกเด้อนะครับ
เดี๋ยวรอนะครับรอ
ก็ยังรออ่าแม่ลานเนาะ
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวให้น้องแต้วที่
นะครับโอ้
จ้ะ
ไม่ล่างก่อนเนาะ
จ้ะแคบแล้วเนาะ
แบบเรียบร้อย
สรุปสรุปสรุปแป๊บนึงสรุปแป๊บนึงสรุป